สวัสดีจ้า มาหลิ้นเฮือนแม่ตูนเด้อจ้า ดอกไม้เพิ่นงามงามจ้าพี่น้อง ดอกนี่งามขนาด ป๊าด อันแม่เพิ่นก็บักใหญ่ บรรยากาศบ้านน้องล่ะเด้อจ้าเด้อ นี่ มุมกินข้าวเพิ่นเด้อนี่ได้ มุมกินข้าวเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ต้นหมากตะนอย ตะนอย มันเลื้อยคืองูแท้นี่ แก่แล้วอันนี้ หมากนี่เด้อพี่น้อง นี่หมากนี้ หมากนี้ หมากนี้
โอ้โห
นะ บักบวบพี่น้อง ตัดไปแกงใส่หน่อไม้เนาะค่ะเนาะ นี่เฮือนไอ้ตูนเด้อ นี่เด้อ มาแกงใส่หน่อไม้จ้ะ ได้สองหมาก งามงามพี่น้องเอ้ย อันนี้เขาเอิ้นหยัง
ยอดอีสังว่า ยอดอันผักแขกบ่เพียงละเอื้อยก็ว่า
กินได้บ่
โอ้ย แกงทอดแซ่บเขาว่า
เต
เออ
เจ้าเคยกินละ
เอาไปผัดไปหยัง โอ้ย เอ้ย ต้มกินทุกมื้อ เนี่ยยอดมันต้นนี่ สูมีอยู่ในเฮือน สูบ่ไปกิน
เออ หลายโพด
ติ เออ หลายแน่ๆ ไป เนี่ย นี่พอดี พอดีได้แกงหน่อไม้หนึ่ง พอดี พอดีเหมาะ มันบ่ได้ค่อยเป็นไปเลยนะ น่ะจะมันเป็นอยู่ มีแต่เครือน่ะ ลามลูกอยู่ ลูกเดียว
มันละออกมา
โอเคได้อ่อน
เพิ่นบ่ให้ถ่ายตัวเพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นยังโป้อยู่ เพิ่นให้ถ่ายแต่ต้นไม้เด้อจ้ะเด้อ
จ้าพี่น้อง
เพิ่นยัง
อันนี้เด้เอาไว้เฮ็ดแนว บ่ได้บัดกูสิเอาไปให้ช่วยเฮ็ดแนว
อันนี้หมาก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลูก
เขาเอิ้นหมากหยังนะ หมากผักไส้
เออ
อันนี้ผักไส้
หมากมะระ
เออ มะระ คนไทยเอิ้นหมากมะระ บ้านเฮาเอิ้นผักไส้เนาะจ้ะ บ้านน้องหล่าเด้อค่ะเด้อ นี่เด้อ น้องหล่า พ่อน้องหล่าปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ พ่อน้องหล่าเพิ่นปลูกหมากบวบลายเพิ่นเอิ้นเนาะค่ะเนาะ เฮาเอิ้นหมากตะนอย แม่นบ่ เฮาเอิ้นหมากหยัง เฮาก็ลืมละ บ้านเฮาเอิ้นหมากหยังนะ เฮาเอิ้นหมากตะนอยแล้ว แม่นบุ บรรยากาศบ้านน้องหล่าเด้อจ้ะเด้อ มาหาปุยตูน ไปแกงหน่อไม้งานน้องมนต์เด้อจ้ะเด้อ บรรยากาศบ้านน้องหล่าแล้วนี่เด้อพี่น้อง นี่บ่อเพิ่นเนาะค่ะเนาะบ่อเพิ่นเตรียมปลูกเตรียมเลี้ยง ปูเลี้ยงปลาเนาะค่ะ อันนี้ก็ผักบุ้ง พ่อน้องละเพิ่นปลูกเนาะค่ะเนาะ ผักบุ้งผักบุ้ง มีต้นพริกด้วยจ้ะ ปลูกโหระพา ข้างโน้นก็เป็นผักบุ้งนะคะตรงกลางจะเป็นโหระพานะคะ ข้างโน้นกับข้างนี้จะเป็นผักบุ้งค่ะ นี่บนไอ้ตูนละไอ้เผาถ่าน เดินกว้างดีนะคะเนาะ เดินบ้านพี่ตูนก็กว้างดี มาข้าวเม่าพี่น้องมาข้าวเม่า นี่กำลังสุกค่ะพี่น้อง สะท้อนแสงแสงสะท้อนเดี๋ยวดูข้างนี้ เหมือนกันนะท้อนนะ นี่กำลังสุกค่ะพี่น้องมาข้าวเม่า นี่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  กำลังสุกจ้า ชิมเบิ่งกันจักหมากเนาะ ส้มเลยค่ะ นู่นมีเทิงบัวค่ะพี่น้องหลายโพด ว่าในตูนมีฮอดเป็นมากข้าวเม่าเนาะค่ะเนาะ แซ่บหลาย บาดมันสุกจังมาเอาเนาะ จากต้นข้าวเม่าก็ลงมาโคนต้นข้าวเม่าเนาะค่ะเนาะก็มาเจอ ดอกอัญชันนะคะพี่น้อง เฮือนน้องลาเพิ่นปลูกทุกอย่างเลยปลูกดอกอัญชันนำเนี่ย อัญชันกำลังออกดอกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาอีกด้านหนึ่งก็จะเจอมะเขือนะคะพี่น้อง เนี่ย บ้านน้องละเพิ่นก็ปลูกทุกอย่างสวนผักเรือนครัวสวนผักสวนครัวค่ะพี่น้อง ปลูกทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ มันมีมะเขือเปาะ มีพริกขี้หนูด้วย มีมะเขือกำลังออกลูกแล้วค่ะเนาะนี่ มะเขือกำลังออกหมากค่ะพี่น้อง เบิ่งมุมนี้ก็ผักหอมเปเนาะค่ะ